สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้โลกาเมื่อวานแล้วก็สิมาดำมาตัวเนาะ รถอีส้มก็มาแต่เช้าตีตมให้ค่ะพี่น้อง หญ้าก็หลายอยู่ดอก เขียวอื้อปื้อ บ่เป็นหยัง เพราะว่าไถนาฮุดไว้โดนค่ะพี่น้อง ยายธรก็สิมาดำหลังบ้านนี่ให้เสร็จสักทีเลยเนาะพี่น้อง ลางคนว่ายายธรคือนานแล้วค่ะ สิแล้วอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เห็นบ่ หลังจากรถอีส้มตีตมแล้วก็สิเป็นอาดลาดจังซี่พี่น้อง เป็นตาดำดีดีเบิ่งแหน่ บรรยากาศก็บ่แดดพร้อมแหมพี่น้อง ฝนก็ตกมาให้จบเจือกันยังวะ อะไรก็เอื้อยายธรไปหมดพี่น้องขา เอา อย่าว่าซั่นว่าซี่ บ่ายพี้น่ะพี่น้อง ยายธรจั่งได้ดำซอยเพิ่น ยามมื้อเช้าก็บ่ได้มาว่านำเพิ่นดอก บัดนี้ขี้ฟ้าก็ไหลมา ลมก็มา ฝนก็ตกรินพี่น้องค่ะ ดำนาฝนตกรินดำดีดี เห็นยายธรบ่ค่ะ พู้นลาวควักมือไวๆอยู่พู้นล่ะ ยายธรน่ะค่ะ นี่ขี้ฟ้าก็ไหลมา ฝนตกรินค่ะ ดำดีอยู่ ไคอยู่ ฟ้าบ่ฮ้อง ฟ้าไม่ฮ้อง บ่มีแลบ ดำต่อไปพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ โอ้ ดำดีดี บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาค่ะพี่น้อง มีคนเล่นตมพร้อมค่ะ
สั่นขี้ตมออกจากคิงกัน สั่นขนปานบักรถถังเนาะ ว้าย บรรยากาศดีมากเลย ดำนาฝนตกรินเนี่ย นี่ โอ้
และนี่อีกท่งหนึ่งค่ะพี่น้องคะ ที่ยายธรให้เพิ่นดำให้เหมา อันนี้อยู่บนหน้าโคกยายธรให้เพิ่นเหมาค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายธรดำหลังบ้านบ่มีเวลาขึ้นมาดำเทิงๆค่ะพี่น้อง ก็เลยตัดปัญหาก็คือให้เพิ่นเหมาไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ จนว่าอีกมื้อหนึ่งเดียวพี่น้อง อันนี้ก็พ่อใหญ่ยายธรลาวถ่ายให้เด้อตู้ เอาโทรศัพท์ไปถ่ายให้แน่ค่ะ ดำนาอยู่ท่งหลังบ้านอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่ยายธรลาวก็เที่ยวซัพพอร์ตก่อน ผู้เพิ่นอยู่โคก บ่ว่าสิเป็นเครื่องดื่มแล้วเอาก้าไปยายให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นก็ดำได้สองแถวแล้ว อุ้ย เพิ่นมา 5 โมงเช้าเด้พี่น้อง แต่ว่าหั่นซั่วสิค่ำเพิ่นก็ได้สองแถวขึ้นไป นี่ก็อีก มื้ออื่นอีกเพิ่นก็สิได้เอาแถวนั้นตั๊วค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่นะ บรรยากาศคือดีมาก ฝนมันบ่แดด มันบ่แดดพอดี ก็เลยเฮ็ดได้หลาย เฮ็ดบ่เมื่อยเนี่ยนะพี่น้องนี่ หลายคนว่าเจ็บแอวบ่ ก็พอเฮ็ดอยู่เลยค่ะพี่น้อง นี่ เฮ็ดแล้วอาดลาด ตื่นเช้ามาบัดนี้ เอามาเบิ่งเพิ่นก่อนนะ หัวก็ได้ขึ้นมาเบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อวานบ่ได้มาเบิ่งนำเพิ่น หัวก็ได้ขึ้นมาเบิ่งอันฝีมือเพิ่น ผลงานเพิ่นก่อนพี่น้อง เดินมาให้กำลังใจเพิ่นก่อน ยายธรมีแต่ว่าบ่มาท่งนี้เลยพี่น้อง เดินมาให้กำลังใจเพิ่นก่อน เพราะว่ามื้อวานเจ้าของก็อยู่ท่งหลังบ้านเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋านี่นะ สามกุมารหาญกล้ายายธรพี่น้อง <laughs> น่ารักแฮง เพิ่นเฮ็ดดีๆเด้พี่น้อง ดำพอดีเลย บอกที่บอกห่างจังซี่ก็สั่งได้เลยแหมพี่น้อง เพิ่นก็เข้าใจเนาะ ผู้เพิ่นรับเหมาเฮาจังซี่มันก็ฮู้ว่านานี่เป็นลักษณะไหน นาทามก็เป็นจั่งหนึ่ง นาโคกก็เป็นจั่งหนึ่ง เพิ่นก็ปรับโดยบ่ได้บอกกันยากนะ เพิ่นก็สิรู้ด้วยตัวของเพิ่นนำนะพี่น้องนี่ล่ะ สามคนเหลือน้อยๆ บัดยายธรย่างมาเบิ่ง เหลืออยู่สามไฮ่ สองไฮ่นั่นน่ะค่ะพี่น้องนี่ล่ะ มาให้กำลังใจเพิ่นแน่เนาะค่ะเนาะ พวกนี้ ฝนมื้อคืนฝนก็ตกเบิดคืนเนี่ยว่าก็เลยมีน้ำตื่ม ปกตินาโคกนี่ท่าน้ำเด้ค่ะพี่น้อง คนนี้ฝนตกมาก็สิแล้วทั่วรัวดี มีแฮงใจตั๊ว ส่วงวะตั๊วพี่น้อง ดำนาแล้วก็ได้เนาะ พุ้นน่ะ อาดลาดลงไปทางพุ้นแล้วค่ะพี่น้องนี่นะ นาข้าวดอเด้นี่พี่น้อง ข้าวดอเด้นี่นะ ทางพี้เห็นบ่ เหลือบ่หลายดอก เหลือบ่หลายไฮ่ ข้าวไฮ่นี่ ท่งนี้ยายธรสิดำผ่านน้ำหยดน้ำย้อยกับอีเตี้ยแดงเล้าแตกพี่น้องคะ มันเป็นข้าวดอ ข้าวดอข้าว 4 เดือน ประมาณปลายเดือนตุลาคมก็สิได้เกี่ยวข้าวซุมนี้นะคะ นี่ท่งโคกอีกท่งหนึ่งของยายธรเนาะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอันหนึ่งค่ะพี่น้อง มีข้าวผายอยู่เด้อในหลุบ ตรงนี้มันเป็นหลุบเป็นต่ำ บ่ได้ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ ข้าวหลุบ อันผายข้าวหว่านข้าวอันกีบเดียวไว้ค่ะพี่น้อง มันเป็นหลุบเป็นหยัง เอา ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศชาวไร่ชาวนา ท่งโคกท่งนาเขียวๆ สู่พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่ง สวัสดีค่ะ